ค่ะก็สำหรับการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะคะ ก็ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยของหนูเองนะคะ คือในการทำงานของเรานะคะ คือในส่วนตัวของหนูเองทำงานด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ ก็ได้พบปะผู้คนมากมายนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัญหานะคะในการที่จะอยู่ร่วมกันทำงานร่วมกันปฏิบัติงานร่วมกัน หรือว่าการประสานงานร่วมกันนะคะ ซึ่งการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะคะ เป็นการฝึกให้เรานะคะ มีสติมีสมาธินะคะ ให้เกิดปัญญานะคะ เพื่อที่จะทำให้เรา มุ่งไปที่เป้าหมายในการทำงานว่าเราจะต้องมีเป้าหมายอย่างไร เพื่อที่จะกำหนดสติปัญญาของเราดังที่ท่านพระอาจารย์ท่านได้สอนไว้นะคะ ก็สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ก็ ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะสามารถเรียนได้เรียนรู้ การส่งเสริมการสร้างสติปัญญาในครั้งนี้ได้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณ มหาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่วัดปัญญานันทารามนะคะที่ ได้สอนนะคะ แล้วก็ได้ พลิกชีวิตนะคะ ท่านอาจารย์บอกว่าท่านอาจารย์เผาคนเป็นนะคะเพื่อที่จะให้ เกิดประโยชน์นะคะ คือการมีสติมีปัญญาในการทำงานก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าในการฝึกการกำหนดจิตให้เกิดปัญญาใน 3 วันนี้นะคะ จะช่วยให้หนูสามารถกลับไปปฏิบัติงานได้อย่างมีสติปัญญามากขึ้น แล้วก็ ภาวนาให้สามารถถ่ายทอดให้กับบุคลากรของเรานะคะ แล้วก็อยากเชิญชวนนะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ทุกคณะเลยนะคะถ้ามีโอกาสอยากให้มาเข้าร่วมโครงงานครั้งนี้หนู มั่นใจว่าทุกท่านต้องประทับใจค่ะ แล้วก็ทุกท่านจะต้อง มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าแบบเราสามารถทำ ในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ แล้วเราจะสามารถทำมันได้ค่ะ แล้ววันนี้ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโครงการครั้งนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าไม่มีการปิดกั้นว่าไม่เป็นบุคคลเดิม ก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มาร่วมโครงการดีๆ แบบนี้ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นต่อไป ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ